ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับ NeUnG Survival นะฮะ เดี๋ยวนี้เรามาอยู่ในเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์นะฮะ วันนี้เราจะมาเล่นกิจกรรมเหว มืดอันแห้งแล้งนะฮะ จะเป็น part ในส่วนของอันตรายอันตรายลึกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสุ่มกับแรกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นขนนกใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวเราสุดท้ายแล้วกัน เราค่อย เช็คทีเดียวว่าเราต้องใช้ไอ้สิบอันฟรีอะไปที่อันไหน ปะเรามาดูกัน ก็อันนี้วันแรกก็คือให้ลงประมาณหกคนนะเนาะ จะได้สิบแต้มนะฮะ ลงตัวว่องไวหนึ่งคนหรือมากกว่า มากกว่าเท่ากับนะ สิบแต้มเนาะ แล้วก็ ใช้นิ่งลงหลง เอส เอส อาร์ นะฮะ ก็จะได้อีกสิบแต้ม แล้วก็ต้องต้าน damage สิบฮิตเนาะ โอเค ไปดูทีมกันดีกว่านะฮะ เบื้องต้นเราจะใช้เป็นประมาณนี้เนาะ ก็จะใช้เป็นป๋อนะฮะ เราไม่ได้เปิดแปดเยอะเนาะ เอาเป็น อันนี้เป็นสอง สอง หนึ่ง หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวปรับจิตก่อนยังไม่ได้ปรับจิตเลย เราต้องไปปรับจิตก่อนนะเนี่ย ทีมที่อะไรเอ่ยสิบสองหรอ หรือสิบสามแป๊บนึงนะฮะ เราไม่ได้ save ทีมไว้มั้งเนี่ย อืม อันนี้ป่ะ ไม่ใช่ บันทึกก่อน save ไว้อันไหนดี อันนี้เลยง่ายๆ ไล่ทีละตัวเลยนะฮะ เริ่มจากมาน้ำเนาะ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง ไม่เปิดแปดเนาะ อันนี้อะไรก็ได้แล้วแต่เรา อ่า status เป็น speed ล้วนนะฮะ ไล่ไปพร้อมกันเลยก็ได้ ไม่เป็นไร หุ่มวิญญาณเอาเป็น buff อย่างนี้โอเค เสริมกับ อ่า สี่ครั้งเนาะ จิต อ่า จือชิงเป็น x หนึ่ง หนึ่ง x ก็ได้นะฮะ หรือจะเอาเป็น อันนี้เป็นสองก็ได้แล้วแต่ แล้วแต่ชอบ อันนี้ขณะใช้ debuff แล้วกัน จิต จิตแค่สองพอละนะฮะ ขี้เกียจรี อ่า อันนี้สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ครั้งกับ buff อันบน ซ้ำได้นะใช้จิตซ้ำได้นะฮะ อันนี้เอาเป็น crit rate ให้หมดนะฮะ กระตุกเฉพาะห้าดาวเท่านั้นนะ ใช้ห้าเท่านั้นนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวรวน แล้วก็โอ้ตายห่าละ เอาเป็นใส่ skill วิญญาณดีกว่า แล้วก็เสริม buff นะฮะ ซ้ำได้ไม่เป็นไร อันนี้เป็นปีปิโตงเป็นสอง สอง สอง สองเนาะ สปิริตล้วนเนาะ ตั้งไว้ก่อน เผื่อวันหลังมาดู จิต ไม่มีล่นมั้งอันเนี้ย มีปะ มีล่น อืม กดอย่างนี้แล้วกัน อ่ะ ล่อนมาอยู่นี่เฉยเลยเหรอ อันนี้ห้ามลดเกรดนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาไปล่นแถบของอีตัวนี้ ไม่ต้องล่นหรอก มันล่นไม่ได้นะฮะ อันนี้ล่นไม่ได้หรอก มันออก ต้องให้มันออก เอาเป็นอะไรก็ได้เนี่ย ไม่ไม่เป็นไร ต้องเป็นควบคุมนะฮะ กับอันนี้เป็นใช้ skill นะฮะ ออกไม่ครบสี่อยู่ละ อันนี้ก็เดี๋ยวก็หาย โอเค หลงหลงนี่ จะใช้อันนี้ก็ได้นะ แต่มันมันมันไวว่ะ ไม่ไม่เป็นไร เอาเป็นหนึ่ง หนึ่งสองนะฮะ หนึ่ง x อ่าเป็นหนึ่งสอง x x หนึ่งเนาะ อ่า no speed ใหม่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  กวมแซง เอาแหวนเจ็ดออกแล้วเนี่ย สามร้อยห้าสิบก็ยังแซงมาเลย คีเลตหลวน อันนี้จะใส่อะไรก็ได้เนี่ยกระเลียงก็ได้ โอเคไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะ ไปะลุย อันนี้ห้ามใส่รากสดเกินสี่ชิ้นนะเดี๋ยวมันลดเกรดมันมันจะฮิตเราไม่ถึงห้านะฮะ ให้ใส่แบบ ให้ใส่พอใช้พอให้มันติด เอ ที เค สูงๆเฉยๆห้ามให้ห้ามใส่รากสดสี่ชิ้นเด็ดขาด อันนี้ต้องเอา อ่ะไปไหนแป๊บนึง หัวไปไหน ป๋อไหนจ้าป๋อ เอาหัวอีกอันนึงมาใส่ก่อนนะฮะ เอาปีศาจวานเนี่ยต้องใส่ แล้วติดงูนะฮะ อันนี้ สุดขีดปีศาจวานไปนู่นเลย ไปใส่ให้เจ้าปีปิตงนะฮะ มานี่มานี่มานี่ ตีตายเลย ยังไม่ได้จัดกระดูกเนาะ พลังจิตปีปิตงมันเยอะนะฮะ อันนี้อันนี้กี่อันแล้วเนี่ย ไม่ใส่ไป ไปลุยกันเลยดีกว่าท่านผู้ชม อันนี้กิดโอ ปิดปีตรงแล้วกัน ง่ายดี อ่ะ แล้วก็เปลี่ยนใหม่หมดทุกทุกทุกเดือนนะฮะ เดี๋ยวต้องล้างทีมใหม่หมดละ อันนี้ถ้าถ้าเกิด damage ไม่แรงพอให้ใช้ อ่า ให้ใช้จิต หกถึงจิตแปดนะฮะ ขึ้นไปเนาะ อันนี้พอดีพอดีเราเราไหว เนี่ย ไอ Ancient สองอ่ะ ของนะดูนะ Ancient สองก็ผ่านได้ห้าหมื่นปีเนาะ กระเลียงก็แค่ห้าหมื่น ยูนิคอร์นไม่ได้ใส่มาเพราะมันห้าหมื่น ยูนิคอร์นไม่ได้ใส่มา มีแต่ห้าหมื่นก็ยังผ่านได้เนาะ ได้สามสิบสี่ turn นะฮะ จิตก็จิตจิตสองเหมือนกัน แต่ว่าต้องถ้าถ้าจะแรงๆต้องจิตสูงๆนะหกขึ้นนะฮะอันนี้พอดีขี้เกียจแล้วมันผ่าน ผ่านพอดีเนาะไปะลุยเลยดีกว่า อ่ะลองใหม่อีกทีหนึ่งเดี๋ยวลองลองระเบิดไวๆดูนะฮะ
我将赐予世间最深刻的痛苦。
โอเค ก็มาดึงที่ หยุนนะฮะ แล้วก็มาดึงปีโต้งเอาอีกทีหนึ่ง
魔魂降临，罗刹之身，
กลาง กลางมาเลยนะฮะ
我便是世人恐惧的梦魇。
มาดึงมา
炎帝福临。
ต่อยก่อน ดึงไงวะเนี่ยลืม อู้โดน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 มึนมึนตัวไหนตัวโดนไม่เป็นไร อ่าดึงจู่ชิงดึงหลงหลง ดึงอันนี้แล้วเราจะดึงนะตามสบาย
七宝真言，必胜！
เร่งมาแล้ว อันนี้เอาอันซ้ายนะ
永恒之窗。
ซ้ายดีกว่ามั้ง แล้วก็มาดึงม้านะฮะ
小龙，跟我一起保护大家。
ต่อยก่อนนะ มาแล้ว ห้าฮิตแล้วแล้วก็มาดึง ดึงมาเลยสองทีมา
此方乐土，由我守护。
นี่อันตี
聆听海神的指引。
ปึ๊บบันทึกต้นไม้ฝากต้นไม้ไปละ อยู่ที่ปกติไป เล่งมาเลย
七宝增敏。
อ่ะ อันนี้อันอันที่สองละอ่ะ
我便是世人恐惧的梦魇，
ชึบชึบ
噬魂之窗。
skill ทีหนึ่งเพื่อให้
幽冥附体，
ให้มันทำงานเนาะกายแท้รอบหน้าทำงานนะฮะ อ่ะกายแท้ทำงาน
幽冥真身。
อันนี้ก็โล่ใส่หยุ่นไปก็ได้หรือไม่ต้องก็ได้เนาะ อ่าแล้วก็มาใส่ม้านะฮะวนๆไปเรื่อยๆเนาะ
炎帝福临。
อ่าดึง ถ้าไม่มีกระเรียงสี่แสนดึงแล้วก็ต่อยนะฮะ ดึงแล้วโล่อ่ะ อ่ะแล้วก็ทำการกดอันนี้ก็ได้
我将赐予世间最深刻的痛苦。
อ่ะมาดึงมา
绝不允许任何人伤害我的小龙。
อ่ะเราเราสมมติเราอยากจะระเบิดเลยใช่ปะดึงอ่ะดึงต่อดูซิมันจะระเบิดยังไง อ่ะแล้วก็ลากเลย
瀚海潮汐。
ปึ๊บ ตู้มตายเลยนะฮะ อย่างนี้เนาะระเบิดต้นไม้ก็ใช้ช่วยได้นะฮะ โอเค เราก็จะประมาณ โอ้ ได้สามสิบเอ็ด turn แล้ว เราก็ทำ turn ไวขึ้นเรื่อยๆได้เนาะแต่อันนี้เอาไว้วันวันแรกมันไม่มีผลอะไรนะฮะ โอเคเนาะ อันนี้ก็ Ancient สองก็สามสิบสี่ turn ได้อยู่ จิตสองก็เล่นได้นะฮะ ไม่เป็นไร ลองดูก่อนถ้าไม่ไหวก็ทำเป็นจิต อ่า จิตแปด จิตอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นทีมคร่าวๆนะ มีคนใช้ปลูกกระบี่ด้วยนะฮะ มีคนใช้โสเจ็ดด้วยเนาะเขาโสเจ็ดมา buff ใช่ไหม อันนี้เรายังไม่มีกระดูกฟิวชั่นนะ ถ้ามีก็จะจบไวกว่านี้ขึ้นอีกเยอะเนาะ ประมาณนี้นะฮะ โอเค ก็นี้ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ก็อวยพรขอให้ทุกคนโชคดีนะฮะ บ๊ายบาย
冬天更要热闹起来。